ดีพอไหม
ไม่ค่อยดี ด่านแบบ เกิดหน้าเครื่องเลยนะ
ปัดเลยน้อง
ปั่นเลย ปั่น3อ่ะ
เส้นไฟไม่พ้นตรงนี้หรอกบอกเลย
โอ้มีแค่ 2ว่ะ มี2ก็ปั่น2แล้วกัน
มีแฮกรูนไหม
ไม่แน่ใจ
ไม่มีแฮกรูนปัดครับจังหวะนี้
ใครอ่ะพี่อันนี้เหรอ
อ่ะพี่
เอ้า
ทิ้งไว้เลยปั่นก่อน
ครับอีกแล้ว
ตัวอะไรอ่ะ
มา มานะ
เจอ
พี่จะปั่นโซนริมๆก่อนนะ
ผมเจอผม ตีก่อนเลยแล้วกันแผ่นแรก
ตรงกลางหน้าปั่น ปั่นตรงกลางได้เล่นง่าย
เก็บแท็บ ใจเย็นโอ้โหยัดไม้มาเลย
เห็นแล้ว
ขอที่เล่นโอ้โหไม่มีแมสสวยมีขอแมสโดดๆที่แบบจะ พองกไม้หน่อย
นั่นแหละพี่อยู่ตรงเนี้ยตรงไม้ตรงเครื่องเนี่ยใกล้ๆเต้ย
อุ้ยมีแท็บ ตรงนี้มีแท็บ โอ้ย โดนไปเลยหนึ่งที โอ
วนมาไม้ข้างหลังได้เดี๋ยวบล็อกให้ตรงที่เต้ยโดนตี
้ ไม่ น่าทัน ข้างบนก็ไม่ทันด้วย โอ้ย งานดีเลย
ก็ไป สองเครื่องแล้วกัน เอาละพี่วิ่งกับเต้ยได้แล้ว
ผมวิ่งย้อนกลับมาสวมหน่อยพี่เบนซ์
ได้สองเครื่อง มาอยู่แท็บแมทเดิมเปล่า
หลุดเหมือนจะหลงนะ
ครับ ฮิว
หลงแล้วเดินวนอยู่แมสนู่นเลย <laughs> ไม่มีแมสโดดอ่ะมันโดดไม่สวยอ่ะ หลงนะหลงไปแล้ว
เข้าเหลี่ยมเหลี่ยมดีๆแมทอย่างเงี้ย
ใช่
ปัดข้างบนเลยปะ
เดินอยู่ขวาสวย อุ้ยพี่เบนซ์ข้างบนมีแท็บ
มีอีกอันนึงมีอันนึงแถวนั้นน่ะระวัง
อย่าง
อย่าวนนะลงบนไดมาอย่าวน
โดดลงไปเลยนะ
เออ นั่นแหละเดี๋ยวพี่ถอนให้
เก็บแท็บวางจุดโดด แมสเทพมีไหมอ่ะ อู้เขาบังคับแบบ อุ้ยรีบตีเกิน
ข้างบนได้ข้างบนเล่นได้ข้างบนพี่ถอนแล้วอีกอันนึง
วางแถบหน้าบ้านฟ้า วางแถบ โอ้วางแถบก่อนเลยยังไม่ให้เล่นเลยอ่ะ
ออกมา
อุ้ยเอ้า โอ้วิ่งติดอีกรีรอถอนให้หน่อยได้ไหมแถบอ่ะ
ถอนให้ถอนให้ เบน
โหไม้นี่ผมต้องบินจริงๆว่ะ
เหี้ยติด
โอ้โหยัดไม้
แย่แล้ว
พับทีเลยเซิร์ฟตัดสินละ
รอน่าจะเอาเข้า basement
ไปเดี๋ยวบล็อกสองคนแค่นั้นแหละ
เหลือเครื่องเดียวเอง
บล็อกไว้บล็อกทางเข้าไว้สวย
ระวังแถบนะสวยแถบหมดบล็อก
ไม่ทัน
ท
ปิดัไว้ปิดไว้ทะลุไปสวย
นมีหลายคน หลุดถ้าอย่างนี้หลุดขออีกทีนึง หลุดพี่เบนซ์ออก
อ้าว เหี้ยแล้ว
อะไร
มีแถบเปล่า
ไม่มี ฉีกยาว
ออก
ดีบอล
ตามพี่เบนซ์ละ
อุ้ยโดนไอ้เชี่ย
โหแล้วทิ้ง อยู่ไหนกันอ่ะขอ
โดนกูโดนแทนเลย
ฮิวหน่อย สวยแล้วพี่เบนซ์ save สวยแล้ว
พี่ลงลึกไงเอ้ามันวางแถบตรงนี้มันเข้าไม่ได้สวยดิ
ลี
ตาย
ไม่ทันว่ะน้อง
พับไม้ได้ไหม
ไม่ทัน
ไม่ทัน
มันกลัวไม้ด้วยเมื่อกี้เนี้ย
คิวอยู่ไหนอะ
ผมอยู่ศาลนี่ศาล
ถอนเลยถอนแถบเลย สวย
ขอฮิวหน่อยดิฮิวพี่หน่อยดิ อยู่ศาลาแถวบ้านฟ้าเลย
เครื่องศาลนะ
รีมา รีลงมาฮิวก่อน ฝั่งนี้
ไล่หลีเปล่า
ไม่ มันวางแถบอยู่ เดี๋ยวฮิวแล้วเราลงไปเทรดทีเดียวพร้อมกัน
ตั้งปั่นนะ
เออปั่น น่าจะเฝ้านะ
ถ้าไม่ตกเฟสสองก็ดีอะ
เจอ
มันเฝ้าข้างนอกป่ะถ้าเฝ้าข้างนอกอ้อมคนละฝั่งถ้าเฝ้าข้างนอกอ้อมคนละฝั่ง
เฝ้าฝั่งนอก อ้อมฝั่งอยู่
ไปดูจังหวะดีๆนะ มีแท็บเปล่า สวย รีบปลดแล้วถอยเต้ยถอยมา
เดี๋ยวผมปลดข้างหน้าให้
สวย เชี่ยน้องเทรด
เขาไม่กล้าเดินเข้ามาเดินติดแถบ
เต้ยลงมาได้ป่ะ
ผมถอนแถบ
สวย
ไม้อยู่นะ โหไม่เฝ้าด้วยมากางแถบก่อนเลย
เชี่ยฮิวไม่เต็ม
รีมีลุกเองไหม โหห่วงแถบด้วยนะ
น้องมันคานขึ้นมา
อุ้มละ
ติดได้ไหม ก็ติดไปเลยสิครับ
ผมถอนแถบตรงไม้บ้านฟ้าแล้วพี่เบนซ์แต่เขาน่าจะ
เดี๋ยวเปิดตู้น้องไปเปิดตู้เลย
มาวางต่อ พี่เบนซ์เราต้องฮิวกันว่ะ
เห็นประตูพี่กำลังมาไหม
ฮิว
อยู่ไหนอะโอเคเห็นแล้วถอยมา
พี่เอาตู้เอาของ
ประตูใกล้ๆตรงนี้มีไหมอะ
เปิดแถวๆนั้นน่ะมี
คิวเดี๋ยวให้คิวมาด้วยดีกว่าซ้อน3กันไปเลย
เดี๋ยวบอลโลผมบล็อกก็ได้
อุ้ยพี่เบนซ์โทเทมไฟโนวัน ตรงหน้าเลย
ถอยก่อนอย่างนั้นน่ะ
โอ้โห
ผมลุกเลย
ชัดเจนขนลุกเลยถ้าไม่ไปเทรดกันถ้าไป รางวัลมันหมด
สวยงาม
โอเคเดี๋ยวเทรดให้ผมก่อนนะพี่บล็อกให้ผม
หนมเบื้องเลยอย่างงี้
เจอผมนะ
ให้มันเข้าได้ทางนี้มันเข้าได้
มีแท็บไหม
เนี่ยผมถ่วงได้อยู่
เข้าเต้ยลงเต้ยลงเต้ยลง
ไม่ได้ผมลงไม่ได้ผมอยู่หน้าฝั่งนี้ ผมพยายามปลดแถบจะปลดแถบให้
ระวังโดนดึงหลังนะดูจังหวะดีๆเดี๋ยวพี่ช่วย
ผมปลดแถบแล้วผมเข้าไปช่วยนะ
อย่า เอาอย่า ดึง ดึงสวย ดึงดึงดึง เอ้ยไปรีไป
ไปออกไปก่อน ออกไปก่อนออกไปก่อน
ไปไป
แม่งจังหวะแม่งไม่ได้ว่ะ
ไม่เป็นไร
ถอยไปก่อนถอยไปก่อน ดีนะยังไม่เปิดประตูกันอ่ะ
ออกมาก่อน
เฮีย
กับดักเหรอ มันอยู่ไหนอะ
ไม่รู้อะอยู่ในบ้านหรือเปล่า
เล่นแท็บเปล่า
เฮีย
แท็บเปล่า
อุ้มละ
อุ้มไหม
รีไปประตูดีกว่าผมว่ารีเฟส2แล้วไม่ได้แล้ว
เข้าได้รู้เนี่ยเต้ยนำเข้าไปก่อนเลย
โอเคโอเค
แล้วเดี๋ยวพี่บล็อกต่อ ให้รีดึง สวย
จังหวะนี้กลางแถบพี่เบนซ์
อย่าให้มันตีพี่อ่ะทีแรกอย่าให้มันตีพี่อ่ะเต้ยดึงนะ
ได้
เต้ยดึงสวย
ออกไปออกไปออกไปทุกคนออกไปเลย
เลี้ยวไปเลี้ยวไป เบียดให้แล้ว ยังไง
สวยสวยดักทางไปผมดัก
ยังไงยังไงเฮ้ยไม่ติดบล็อก
ผมโดนทีนึง
ไอ้เหี้ยโดนแท็บ
อ้าว
คิวแกะแถบออกได้ปะ
คิวมันอันนี้
แกะอยู่แกะอยู่แกะ
มันมีอันนี้นะ
มีแทงอยู่
มีแทงอยู่
ไม่รู้แถบนอนหรือเปล่า
ขอเข้าตู้แป๊บนึงเดี๋ยวมาช่วย
ปลดยาก
มาหน้าประตูได้นะ
พับไม้
มาหน้าประตูได้
อ่า
มันอุ้มต้องให้มันอุ้ม
มาดิมาดิ อันนี้มึงได้หลอนไม้แน่
โหไม่น่าอุ้มอ่ะ ไม่อุ้ม
อุ้มไหมไม่อุ้มเดี๋ยวพี่ฮิวแล้วไปช่วย
ไม่อุ้ม โอ้โห
อ้าวเต้ยถอยมาถอยมาหน้าประตู
ไล่ สวย
เฮีย
น้องลุกมาแล้ว
ไปไปไป ตรงมาประตูเลย สวย
ตรงผมสวม
จบแล้ว
โอ้ยเหี้ยวิ่งติดบั๊กกัน
กดเปิดประตูเลยเดี๋ยวให้เต้ยบล็อกให้
ข้างไม้อะพี่แล้วผมก็เด้งมาแล้วก็พับใส่หน้าเลยอะ
กดเปิดเลย
พับใส่ปั้งแล้วก็
ไปออก
ตายหา
สวย สวยให้มันตีพี่ อย่าเพิ่งออกนะให้มันตีพี่สวย
สวย
มาดิ
When I'm over all the silence beside you, and the words won't be enough, and you will need to know our names on our faces, but they will carry on forever.